เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ การผ่าตัดเปิดกะโหลกนับว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งในผู้ป่วยกลุ่มที่ได้รับบาดเจ็บศีรษะอย่างรุนแรง รวมถึงผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ภายหลังจากผ่าตัดจำเป็นต้องปิดกลับด้วยเวชภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เพื่อป้องกันความเสียหายของเนื้อสมอง และรักษาความดันภายในสมองให้เป็นปกติ แผ่นปิดกะโหลกเทียมไทเทเนียม จึงเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีขั้นสูง ที่ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บรรจุเข้าในสิทธิประโยชน์บริการแผ่นปิดกะโหลกศีรษะเฉพาะบุคคล ผลิตจากโลหะไทเทเนียม ด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์แบบสามมิติสำหรับใช้กับผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องผ่าตัดสมอง และไม่สามารถใช้กะโหลกเดิมในการปิดศีรษะได้ ช่วยให้ผู้ป่วยกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์ได้อย่างเท่าเทียมค่ะ
คือคนที่ผ่าตัดกะโหลกศีรษะไปแล้วกะโหลกศีรษะหายไปเนี่ย หนังจะยุบลงไปมันน่าเกลียดตอนนี้ประเทศไทยเรามีนวัตกรรมทางการแพทย์แผ่นสำหรับปิดกะโหลกศีรษะที่ทำด้วยไททาเนียมที่นี่เนี่ยก็ทำไปทั้งหมด เก้าสิบแปด รายใช้แผ่นปิดกะโหลกศีรษะไททาเนียมไป สิบห้า รายใช้เป็นแบบพลาสติกไป แปดสิบสาม รายอันนี้เป็นนโยบายของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยที่จะส่งเสริมสนับสนุนนวัตกรรมทางการแพทย์ของประเทศไทยเพื่อให้ประเทศไทยเราเนี่ยมีเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นมาไม่ต้องนำเข้าอันนี้ก็เป็นเรื่องของการสนับสนุนนวัตกรรมไทย
เมื่อผู้ป่วยมีกะโหลกศีรษะแหว่งมาเนี่ยเมื่อคนไข้อาการ stable แล้วจะต้องถามความสมัครใจของคนไข้ก่อนนะครับว่าคนไข้ต้องการปิดกะโหลกศีรษะจริงๆเราถึงจะนัดปิดให้เท่าที่ผมติดตามการรักษามานะครับก็ยังไม่เจอว่าใส่ไปแล้วไปทำงานแล้วมีอาการปวดศีรษะมากขึ้นหรือว่ามีข้อบ่งชี้ที่ต้องมาออมออกอย่างเงี้ยไม่มีครับ feedback ถ้าเป็นไทเทเนียมเนี่ยถ้าเป็นแบบสั่งตัดเนี่ยคนไข้ก็จะค่อนข้างพอใจว่าสวยว่าดูดีถ้าเป็นในเรื่องของปั้นเองเนี่ยก็อาจจะมีเวลาคนไข้นอนอาจจะรู้สึกว่ามันมี step นิดนึงเกยๆกันนิดนึงบ้างอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็ระยะห่างของขอบกะโหลกศีรษะกับตัวที่ปั้นเองมันอาจจะห่างกันประมาณสามมิลสี่มิลที่คนไข้อาจจะรู้สึกได้
สปสชเนี่ยเรามีงานนวัตกรรม ซึ่งอยู่ในชุดรายการอุปกรณ์และอวัยวะเทียมอยู่ สองร้อย กว่ารายการ หก รายการเป็นนวัตกรรม ซึ่งเกิดจากผลงานนักวิจัยไทย แล้วขึ้นบัญชีนวัตกรรม แล้วก็ตอนนี้ผู้มีสิทธิ์บัตรทองเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะครับหนึ่งในนั้นคือแผ่นปิดกะโหลกศีรษะเทียม ซึ่งเราจะมีวัสดุ สอง ประเภท ประเภทหนึ่งคืออะคริลิกเขาเรียก พี เอ็ม เอ็ม เอ นะฮะ อีกแผ่นหนึ่งจะเป็นเรื่องของไทเทเนียมนะครับ เดิมเนี่ยคนที่ผู้ป่วยที่ต้องผ่าตัดเอากะโหลกออก มันจะบุ๋มอะศีรษะจะบุ๋ม และเดิมเนี่ยต้องใช้อะคริลิก เอาส่วนผงกับส่วนน้ำมาปั้นเองเนี่ยนะครับหนึ่งใช้เวลาในการทำนาน แต่ถ้าเกิดใช้ นวัตกรรมตัวเนี้ยเราใช้ ซี ที ส่งไปให้บริษัท บริษัทก็ขึ้นรูปโดยใช้ ทรี ดี Printing ถึงเป๊ะเลยอ่ะ สวยงามเลย มาถึงใส่ได้เลยเงี้ยจะลดระยะเวลาการทำงานของหมอ ดังนั้นทำให้คุณหมอเนี่ยมีภาระงานลดลง ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าใน หก รายการที่อยู่ในบัญชีนวัตกรรมเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้บัญชีนวัตกรรมแล้วเราใช้เหมือนเดิมเนี่ยมาจากต่างประเทศทั้งหมดเลย แต่พอเรามีรายการที่เป็นของคนไทยเข้ามาแทนที่เนี่ยลดงบประมาณได้ เราก็ไปกระจายให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงอุปกรณ์ตัวอื่น ดังนั้นคนที่ได้ประโยชน์จริงคือประชาชนครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ